โอเคนะครับประกาศสวัสดี คนจนนับปักช่องกันด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาแชร์ มิจฉาชีพนะครับ โอเคข้อความเข้ามาเมื่อตะกี้ 17:36 นาทีนะครับผมก็ ธนาคารได้อนุมัติวงเงินให้คุณเรียบร้อยแล้ว ให้คุณแล้วนะครับ เราติดต่อที่เว็บไซต์นี้ก็ ฝากเตือนทุกคนกันด้วยนะครับ เราจะกดเข้าไปดูแล้วเป็นยังไง โอเคพอเปิดมาปั๊บเด้งมาที่ไลน์ทันทีนะครับ ไปไหน พอเด้งมานี่ก็บอกฝ่ายบริการมันนี่ฮับนะครับผม มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ก็ เตือนทุกคนนะครับสำหรับพวกมิจฉาชีพนะครับฝ่ายบริการมันนี่ฮับนะ คือเบอร์โทรตัวนี้ผมไม่เคยแจกให้กับทางมันนี่ฮับนะครับ แล้วเขามายังไง ไปทุกต้นครับ นี่เลยนะนี่ซิม2นะครับ คือผมไม่เคยให้นะ จะเด้งมานี่เลยนะ โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะสำหรับมิจฉาชีพนะครับ โอเคอันนี้ผมก็จะทำการ ขึ้นบัญชีดำก่อนนะครับหรือปิดกั้นนั่นเอง นี่ขึ้นบัญชีดำสำหรับหมายเลขนี้นะครับ เป็นชัดนะหมายเลขครับ 094437825เป็นเบอร์สำหรับพวกมิจฉาชีพผมจะขึ้นบัญชีดำไว้นะ โอเคเรียบร้อยบัญชีดำเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็สามารถส่งข้อความมาได้ คุณก็ได้ติดตามกันด้วยนะครับ